ขวัญอุษามณี ถอยรถหรูป้ายแดง คอหวยโฟกัสเลขทะเบียนสวย ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนางเอกชื่อดังขวัญอุษามณี ช่วงนี้แม้เธอจะยังไม่มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้เห็น แต่ก็มีข่าวตามหน้าสื่อออนไลน์ให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลย ฮอตและปังไม่ไหวแล้ว ล่าสุดสาวขวัญได้รับรถคันใหม่ป้ายแดง ที่ซื้อไว้แล้ว หลังรอมานานกว่า สาม เดือน พร้อมแคปชั่นว่า Finally พร้อมขนเงินขนทอง ขนเนื้อคู่โกยเงินเข้ามาเยอะๆนะลูกสาว สามเดือนที่รอมา สวยเลิศมากเวอร์ ขอบคุณที่ดูแลและแนะนำน้องอย่างดีนะคะ แอด บอย เพทรา แอด เบนเพทา ดอท เบนเพทา และอีกหนึ่งโพสต์ระบุว่า My Buddy เพื่อนร่วมชีวิต มิสเตอร์เกรวี่ที่รัก ชื่อนี้พี่น่าจะชอบ ถ้าไม่ชอบก็กระซิบเบาๆนะจ๊ะ ในวันสำคัญของขวัญจะมีผู้หญิงสองคนนี้อยู่ด้วยตลอด โดยเฉพาะพี่ปูกางเกงส้ม ขอบคุณที่รักน้องและดูแลทั้งหนูแล้วก็แม่ เริ่มจากเป็นเพื่อนลูกก่อน สรุปย้ายเป็นเพื่อนซีแม่ไปอีก ขอบคุณพี่บอย แอด บอย เพทา แห่งอาณาจักรคุณชาย แอด บอย เพทา ดอท เบนเพทา ใครอยากได้นอกจากรถยนต์ โทรหาติดต่อพี่ชายขวัญได้เลยนะคะ เพราะนางมีหมด ขายรถยุโรป เรือ เครื่องบิน ใครอยากได้อะไรใดๆ ติดต่อพี่ชายขวัญได้เลยนะจ๊ะ เลิศจริง งานนี้หลายคนก็ไม่พลาดที่จะโฟกัสเลขทะเบียนใหม่ป้ายแดงของสาวขวัญ รุมซุมดูกันรัวๆ